สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อยู่ที่ไหนกันฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลค่ะ
เจ
เฮ้ยใครป่วยฮะมาโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ป่วยค่ะเรามาเที่ยวโรงพยาบาลกันค่ะ
อ๋อเที่ยวโรงพยาบาลฮะเที่ยวยังไงฮะเกต
ไม่กายป่วยกายเป็นมือเท้าปาก
อ๋อเนี่ย
แล้วมือทัพมาไกลถึงโรงพยาบาลจังหวัดปราจีนบุรีเลยเหรอคะไม่ใช่
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
แล้วยังไงฮะ
เราอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแต่ว่าเราไม่ได้มาหาหมอหรือมาเยี่ยมไข้ใครนะคะสิ่งที่เราจะมาเที่ยวนั่นเลยค่ะมองลงไปนู้น
ฮะ มาไหนกันฮะมาทำอะไร โอ้โหเนี่ยฮะโอ้โห
น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ยาอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์ยาเหรอฮะไปชมกันดีกว่าค่ะตึกเก่าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นของในส่วนของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า
เออ
แดดร้อนมากเลย
อันนี้นี่มันคุ้นๆนะคะมันเหมือนเคยแสดงละครเรื่องอะไรนะคะที่เนี่ย
วนิดาปะคะ
วนิดาเหรอฮะอ๋อ
เราลืมแต่งตัวเป็นวนิดามาเนาะ
เอาเหรอคะ
ใส่กระโปรงแบบสุ่ม
จะเล่น
ใส่หมวกปีกนะฮะ อ๋อนี่มีเขาวงกตค่ะเด็กๆบอกค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหมใครใช่ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไร
หอยทาก
หอยทากโถเอ้ย <laughs> เกต
นี่
ฮะ
ตัวการที่ทำให้เกรซกรี๊ด
หอยทากเหรอคะโอ้ยชอบกลัวหอยทากจังเนาะ
กลัว แล้วอ่ะ
เออ อ่ะไปชมด้านในกันดีกว่านะเขาเปิดหรือเปล่าคะวันนี้
น่าจะเปิดนะคะ
เหรอจริงๆนะหลายปีก่อนเคยมาแล้วรอบนึงนะ
แต่
วันนั้นฝนตกแล้วเขาปิดด้วย <laughs> อ่า
คือเรามาเย็นเกิน ก็เลยเข้าไม่ได้นะคะ
เออ วันนั้นมาเย็นเกินวันนี้เลยร้อนเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อ๋อนี่เป็นตึกเก่านะฮะ
ตึกเขาสวยมากเลยนะ
เฮ้ยนกอะไรฮะเนี่ย
ไก่
ฮะไก่อะ
ไกล
ว่าไง
เอาคุยกับนกเป็นคุยกับไก่ได้เฮ้ยอย่าแกล้งมันนะ
ยาย
<laughs> อย่าแกล้งมันนะอย่าแกล้งมันนะ
ไป
เกสอย่าไล่สิก็เดินไป
โอ้
ต่างคนต่างอยู่ค่ะ นี่ไปกันฮะ
ตรงนี้นะคะก็คือเหมือนเป็นป้ายบอกทางเขามีทั้งสปาอภัยภูเบศรน่าสนมาก
โอ้ เฮ้ยมีสปาด้วยเหรอฮะ
ร้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรคือถ้าใครเคยกินยาพวกสมุนไพรไทยอยู่แล้วจะรู้ว่าอภัยภูเบศรอะคือเป็นแบรนด์ที่ดังมากแม่แอนก็กินยาพวกแก้เจ็บคอเป็นยาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเจ้าพระยาอภัย
อันนี้ดังค่ะ อ๋อ อ๋อโอเค อกหักอะไรเงี้ยแก้ได้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ร้านนวดไทยอภัยภูเบศรด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอเค
ไปไหม นี่อยู่นี่เลย
<laughs> เอาไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวก่อน
ไม่ไปไม่ไปไม่จะไปไม่จะไปไม่จะ
น่าสนมาก
ไปดูข้างในกัน เราเข้ามาแล้วนะคะ เป็นไงฮะฮะโห
ได้บรรยากาศมากค่ะ
โหแบบดูแบบสมัยรัชกาลที่5อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โหดูบรรยากาศนะบรรยากาศ นี่ให้ดูข้างบนโอ้มีแชนเดเลียค่ะ
มากเลยนะ
ฮะอะไรนะครับหม่ามะ
การตกแต่งข้างในแบบดีมาก
ดูดีมากฮะ อะไรฮะโอ้เฟอร์รี่คริสต์มาส
เขามีร้านคาเฟ่ด้วยค่ะหรือร้านไก่ยาคะเข้าไปดูไหม
เหรอฮะ ไปดูกันไป
ขายยา
นี่ตรงนี้นะคะ เป็นเก้าอี้พระที่นั่งนะ
อุ้ยจริงเหรอฮะห้ามนั่งนะฮะอ๋อ
แสดงว่าแบบ ต้องมีพระบรมวงศานุวงศ์
เออ กายห้ามนั่งนะกาย
ป๊าป๊าดู
โอเค
มาด้วย
ตรงนี้
เดี๋ยวไปทางไหนก่อนฮะไปทางนี้ก่อน เป็นไง อุ้ยมีของขวัญไง Merry Christmas เหรอฮะ โอ้เข้ากล่องไปแล้ว <laughs> อ๋อเด็กๆเต็มเลยนะฮะ สวยงามมากอ่ะหม่าม้าพาไปดูห้องนู้นหน่อยค่ะเป็นไงฮะ
นี้กันดีกว่าข้างในรู้สึกแบบคลึกครื้นยังไง
โอ้นี่เป็นกลิ่นยานะฮะยาโบราณป่ะฮะ
ขาย
ตอนแรกนึกว่าร้านกาแฟค่ะฮะ
ใช่เพราะ
นึกว่าร้านกาแฟค่ะ
เห็นคนเขาแบบดูวุ่นวายเหมือนบาริสต้ากำลังชงกาแฟอยู่เลยแต่ว่า
เออ แล้วจริงๆคืออะไรฮะ
ขายยาค่ะยา
ดูดิมันมียาอะไรบ้างหม่าม้าลองอ่านดูค่ะ นี่นะฮะ
วัฒนะ
ยาดองสุราค่ะยาดองสุราบำรุงกำลังท่านชายแปลว่าอะไรครับหม่าม้าฮะ
ป๊าป๊าเอาไหมคะ
บำรุงกำลังท่านชายท่านไหนฮะยังไงฮะ
ให้คลึกครื้นคลิกคริ้วค่ะ
ฮะ ให้เตะปี๊บกระเด็นนะฮะ
ใช่เลยทำไมต้องเตะปี๊บกระเด็นค่ะ
ฮะ อ้าวเขาก็เรียกว่าเตะปี๊บกระเด็นไง
แล้วก็มีหลายอย่างค่ะทั้งแบบ
เนี่ยฮะกระดูกหมาดำค่ะเฮ้ยดูดิเกสดูกระดูกหมาต้องเป็นหมาดำด้วยนะฮะ กระดูกหมาดำด้วยนะหมาขาวไม่ได้นะฮะโอ้ดูดิกระเพาะเม่นนะฮะกระดูกแพะฮะ โอ้โห ตาไก่ใบกว้างแปลว่าอะไรฮะ เป็นสมุนไพรเนาะ โอ้สมุนไพรเต็มเลยค่ะโอ้ ขายยากันแบบเป็นร้านขายยาไทยแบบจริงจังมากนี่มีช่างนะฮะหม่าม้าขายเป็นแบบตาช่าง อันนี้ขายเป็นแบบตาช่างเหรอครับอย่างนี้เหรอเป็นเทียบเหรอ
อันไหนคะอ๋อ อันนี้เป็นจัดยาให้คนไข้อะค่ะ จะเป็นตำรับยา
อ๋อเป็นน้ำหนักอย่างนี้เหรอฮะอ๋อดูสิโอ้ดูสิหม่าม้าไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะคะ ฮะ อ๋อ คนนี้เป็นโรคงองแงงี่เง่ารักษาไงฮะ
ต้องไปหาหมอก่อนค่ะตรงนี้เขาเป็นเภสัชจ่ายยาค่ะแต่ยาที่นี่คือเขาจะเป็นสมุนไพรหมดเลยนะเห็นป่ะแบบหยิบมาเก๊ะๆจาก
ฮะ เอาเหรอ อ๋อจ่ายยาอย่างเดียวใช่ไหม อ๋อ อ๋อใช่ค่ะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเภสัชกำลังชื่นชมแก้มแดงๆของน้องกาย
เออ ไหนใครแก้มแดงฮะ นี่เหรอกายเหรออ๋อ
นี่เห็นไหมคะ
ทำไมอายอะไรครับกาย
เขาจัดยาอยู่ยานี้คือเป็นสมุนไพร
ร้อน
เหรอ
ร้อน
อันนี้ที่ทำอยู่เป็นตัวอะไร
อันนี้เป็นข้าวเย็นค่ะ เป็นยาน้ำเหลือง
ยาน้ำเหลืองค่ะ คนแบบน้ำเหลืองไม่ดีเอาไปต้มทาน
อ๋อ
ใช่
เออ
นอกจากที่เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะเขาก็ยังมีนี่เลยค่ะป๊าป๊าดูเป็นยาเป็นพวก
อะไรคะ ยาสำเร็จรูปค่ะเออ นี่เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ฮะ
มีแบบยาต้มบำรุงน้ำนมด้วยเหมาะสำหรับคุณแม่
อุ้ย นี่ค่ะต้มแก้ปวดเมื่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
นี่บำรุงน้ำนมด้วยนะคะเหมาะกับ
อ๋อคนให้นมเนี่ยอ๋อนี่เป็นอะไรโอ้นี่มีเป็นคำแปลกๆเยอะเลยนะคะหม่าม้าฮะ
ไปเถอะ
เบญจกูล
ปาสะเจ็ด พังคีแปลว่าอะไรคะช่วยแปลหน่อยฮะจากไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งเลยนะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> อ่านหน่อยอ่านหน่อย
แก้จุกเสียดขับผายลมค่ะ
อ๋อขับผายลมแปลว่ากินแล้วตดสิฮะ
คือบางคนท้องอืดลมในท้องเยอะอะไร
ใช่ไหม อ๋อลมเยอะใช่ไหมฮะโอ้ ใครฮะหมาม่าฮะท่านคือใครคะ
ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยฮะอ๋อ
ก็คือตึกอาคารหลังนี้ก็คือตั้งชื่อตามพระองค์
โอ้เนี่ย เจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะนี่คนนี้เลยนี่มี
เขาบอกว่าตึกหลังเนี้ยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประทับแรมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงเท่านั้นนะคะ
ภาพหล่อเสมือนจริงด้วยนะ อ๋อ อ๋อโอเค
ท่านเองไม่เคยใช้ตึกนี้เป็นไว้พำนักส่วนตัวก็คือเหมือนเป็น้เรือนรับรองอะไรเงี้ย
โอ อ๋อค่ะเป็นพระที่นั่งเป็นพระ เข้ามาอีกห้องหนึ่งก็จะมีประวัติของท่านพระยาอภัยภูเบศรนะคะ
ใช่ค่ะนี่มีเรียงลำดับด้วยนะว่าท่านเนี่ยมาจากเชื้อสายฝั่งไหนอะไรเงี้ย
อ๋อระดับญาตินะฮะ
ไม่รู้จักสักคนเลย
ทำไมพญาอภัยภูเบศรมีหลายคนเหรอ เนี่ยแบนนองอะไรคะแล้วก็มีชุ่มด้วย
แบบ
ยังไงกันแน่คะยังงงอยู่ค่ะโอ้ งง <laughs> เราก็บอกจริงๆว่าเราก็ไม่ได้ศึกษามานะ
ใช่
แต่ว่าก็
ถ้าใครอยากมาทราบประวัติลึกซึ้งนะก็มาได้เพราะว่าก็เป็นประวัติอันยาว
ลองมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ มาม่าคะอันนี้คืออะไรคะมาม่าคะ อันนี้อะคะ คืออะไรคะ
หัวเสาราวบันได
อ๋อเป็นหัวเสาโบราณ
เป็นไม้สลักอย่างสวยงามถูกรื้อออกในครั้งปรับปรุงตึกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นของเก่าเลยนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค
โอ้ยตึกนี้เนี่ยจริงๆเดิมนะคะตึกอาคารเก่าเนี่ยตั้งแต่ปี 2452 ป๊าอยู่ขุมไหนคะ
โอ้100 กว่าปีแล้วค่ะ <laughs> ป๊าป๊ายังไม่เกิดค่ะอีกหลายสิบปีค่ะ
ใช่
ป๊าป๊าเพิ่ง18ตอนนั้นก็น่าจะ
ป๊าเกิดอยู่ช่วงเนี้ยค่ะ
ไม่ป๊าป๊าเพิ่ง18เองตอนนั้นน่ะ <laughs> อ่ะไงฮะ
18เมื่อพบที่แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วยังไงฮะนี่โอ้แต่ก่อนเนี่ยตอนก่อนปรับปรุงนะอ๋อ
นั่นแหละค่ะนี่ก็จะเป็นอาคารเก่า แล้วเนี่ยอันนี้พอบูรณะแล้วก็
สวยงามมากขึ้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ขึ้นมาชั้น2กันนะคะ
ชั้นสองสูงมากนะคะเดินวนไป
มีอะไรคะลองดูซิอันนี้มีอะไรคะ
ก็มีคือเรียกว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลย
ใช่โอ้นี่เป็น
ยาหม้อเห็นไหม
ยาต้มค่ะ
สมัยก่อนทำไมเขาถึงเรียกยาหม้อ
อ๋อต้มยาจากหมอ
เขาเอายาพวกรากไม้พวกนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วย
อ๋อเหรอคะเป็นไงคะ
สักค้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงคะกินเป็นไงคะ กายเป็นไงไหน
กินเป็นมากเลย
กินเป็นมากเลยเหรอคะ
คือกลิ่นน่ะ
ฮะเป็นไงฮะกินยาเนาะ
ผู้ใหญ่ก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเข้ามาในนี้เราก็จะได้กลิ่นสมุนไพรไทย
สมุนไพร กินยาตลอดเวลา
พอแล้วปิดเบา
<laughs> นี่แล้วก็มีโหลดองยานะฮะ นี่อันนี้เขาก็บอกว่าใครมากินคนละกึ๊บเปล่าครับหมามาฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ป๊ากล้ากินเหรอมาไม่กล้ากินนี่ค่ะเขาเป็นโรงงานบุญยรัตเวชนะคะ
ลงยา
ดีเนาะให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ นี่มีอันนี้ด้วยนะ
โอ้ตำราแพทย์โบราณนะฮะแพทย์ตำบลค่ะ
อืม
นี่กระดาษเก่าๆใช้จดเอานะฮะเนี่ย
ยาอะไร
แต่ก่อนเขาจะทำให้บริสุทธิ์เขาใช้กลั่นเอานะคะนี่เห็นไหม ต้มน้ำแล้วก็ให้ระเหยเป็นไอมาอีกที
นี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
จุยาหอม
อ๋อถังบรรจุยานะครับกาย กินหมดยานี้นี่ทำไงคะเนี่ย ยาหอมฮะโอเค
อ๋อนี่เป็นไม้หอม ยาหมา
ยาหมาบ้าแปลว่าอะไร
ไม่รู้สิรักษาโรคพิษสุนัขบ้า
อ๋อใครโดนหมากัดหมาบ้ากัดใช่ไหมฮะ
แล้วสมัยปัจจุบันเราต้องฉีดรอบสะดือใช่ไหมเดี๋ยวนี้ยังรอบสะดืออยู่ปะเราไม่เคยถูกหมาบ้ากัด
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ มาม่าลองดูไหมคะ ฮะ
กายกัดสิ
ไม่ กระดูกหมา
กระดูกหมาเหรอจริงเหรอ
คนนี้เขี้ยว
โอ้โหเขี้ยวหมาเขี้ยวหมาใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้
นี่ไงเห็นไหมเป็นหัวตัวหัวอันเดียวกันเลยสมัยคือถ้าใครถูกหมาบ้าต้องตัดหัวมาอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ อ๋อตัด <laughs> ไม่แน่ใจค่ะทำไมไม่รู้ค่ะ
นี่ไงกระดูกอีกอัน เนี่ยกระดูกอันเนี้ย
อ๋อ <laughs> อันนี้ทำอะไรนะครับ
ตรงนี้ทำลูกประคบค่ะ
ลูกประคบเหรออ๋อ
นวดแผนไทยอ่ะนวดเสร็จแล้วก็เอาลูกประคบ
เด็กๆสามารถลองทำได้นะคะ
อ๋อ
มานาบหลังนะคะเพื่อคลาย
อ่ะลองทำอ่านทำไงอ่ะลองทำดู
หนูเอาผ้าสี เอาผ้าสีเขียวหนูค่ะ
มาเอาสี
ต้องเลือกเอาสีที่สวยด้วยใช่ไหมคะ
เงิน
<laughs> อ่าสีม่วง
สีเดียวกับกายอ่ะเอาสีขาว ใบบัวบก
อันนี้รู้จักไหมคะ
อันนี้รู้ไหม
อะไร
ตัวผัก
ต้นหอม
ต้นหอม
ผักยา
ตะไคร้
ตัวฝักยาวเอาไปกันใหญ่ละ
ตะไคร้อันนี้เป็นใบพลูที่ไว้กินหมากนะคะ
ตะไคร้ค่ะ
ใบพลูใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้รู้จักไหม
อ๋อ
มะกรูด
มะกรูด
กู แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ
เทียม
จะเป็นใบมะขาม
ใบมะขาม
อันเนี้ย
ที่เป็นสมุนไพรหลักๆนะคะ แล้วก็จะมี
แล้วอันเนี้ย
อันนี้งาดำ
งาดำ
กระบูนเกลือ อันนี้ก็คือ
หิวเลยเนาะ
มันหอมเหมือนเครื่องต้มยำเลยค่ะป๊าป๊ามีใบมะกรูดไหมคะขาดใบมะกรูดอ่ะ
<laughs> เออ นั่นน่ะดิ เออ อ๋อโอเค เอาไว้พันรอบรอบเสือต่างหาก
เอาไว้นี่ค่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่ไปกันใหญ่แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อ่ะ
จับผ้าค่ะ
จับผ้าค่ะอ่า
เอามุมแหลมเข้าหากัน
ผ้า
อ๋อ โอเคอย่างนี้ฮะไม่ยากไม่ยากอ่ะ
เอาด้านนี้ค่ะขึ้นมาอีก
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะลวกให้มันชิดกับตัวสมุนไพร
อ๋อนี่ค่ะป๊าป๊า
อ๋อโอ้ง่ายนะฮะจริงไม่ยากนะฮะ
ให้มันเป็น
มามาได้ยังฮะ
ได้แล้ว
มาช่วยกายอ่ะ
เปลี่ยนกันเลยล่ะ
เปลี่ยนกันเลยกายมัดเลยค่ะกาย
มันแป้งเป็น
เสร็จแล
มัดไม่เป็น้
ว
เปียก
จับเชือกแบ่งครึ่งนี้ครับอ่ะกาย
เอาห่วงฝั่งนี้นะคะใช้นิ้วเกี่ยว
ใช้นิ้วเกี่ยวนะคะ
แล้วก็พัน
อ๋อ
ทำไมอีก
สอดเข้าตรงที่เราเอานิ้วเกี่ยวไว้
แล้วหนูจะทำ
แล้วก็ดึง
นี่ค่ะ
เป็นไหมเนี่ย
ตลก หนูจะทำเป็นไหมเราจะได้ไหมครับกาย
เชือก เท้าเชือก
หนูทำไม่ได้เหมือนกัน มันเปียกอ่ะ
มันเปียกใช่เพราะสมุนไพรมันมีน้ำอยู่ในตัว
นี่นะ
อืม
ของมันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็น
มันเปียกแฉะ
เสร็จแล้วก็พันกลับอีกด้านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ช่วย มาสรุปมาทำได้คนเดียว
พันกลับอีกด้านใช่ไหมคะ
แล้วก็มัดเลยค่ะมัดแบ่งครึ่ง
แล้วก็
มัด
เอาเชือกแยกออกจากกัน
อ๋อเอาเชือกแยกออกจากกันอย่างนี้นะคะแบ่งครึ่งค่ะก็พัน
แล้วก็มัดปลายค่ะ
มัดตายเลยฮะ
ค่ะ
ตายไปเลยค่ะ
มัดคอตาย
โอเค มัดคอตายสวยมากเลยอะกายฮะ
ไม่ใช่
กายไม่ได้ทำเลย <laughs> กายถืออย่างเดียวพี่จะช่วยให้อ่ะกายทำอะไรครับกาย
โอ้ยโอ้ย no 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 no
มัดคอ <laughs> มาม่าทำได้คนเดียวอะค่ะ
มาม่าว่านะมันไม่ใช่ไม่เหมือนลูกประคบเลยค่ะมาม่าว่ามันเหมือนตุ๊กตาไล่ฝน
<laughs> เออจริงอ่ะเออใช่เหมือนตุ๊กตาไล่ฝนเลย
นะ มันเหมือนตุ๊กตาไล่ฝนเลยค่ะมิน่าช่วงนี้ฝนมันไม่ตกนะคะ
<laughs> ลูกประคบนี่ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะคะ
ใช้ประคบบริเวณที่มีอาการปวด
อ๋อ
กล้ามเนื้อได้
ปวดหัวใจได้ไหมคะ
ก็นี่ค่ะประคบตรงหัวใจค่ะประคบตรงหัวใจ
ฮะ ฮะหัวใจเหรอคะอ๋อ
หัวใจกาย
<laughs> ปวดหัวใจเหรอฮะ
หัวใจกายอยู่ข้างขวานะ
เสร็จแล้วก้าวผ้าออก
ฮะ ครับพ่อออกค่ะ
กลางผ้าออกยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จดีนะฮะ
แล้วก็จับมุมตรงข้ามอ่ะดึ
ดึงอ๋อดึงให้แน่นค่ะ
งฝั่งตรงข้ามให้มันแน่น
อ๋อ
อ๋อ
มันก็จะเป็นกลมๆอ๋อนี่ป๊าป๊า
เสร็จแล้วก็กินเลยใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อใช่
เมื่อกี้เราทำมันยังไม่กลมมากนะคะแต่พอ
เสร็จ
อ๋อ
ดึง
แล้ว
เนื้อกลมเป๊ะเลยนะฮะ
ดึงฝั่งนี้ขึ้นด้วยดึงขึ้น
มันก็จะแบบว่าแน่นๆเลย
อ่าจะดีเป๊ะ
ดึงทุกด้านนะคะ
เดี๋ยวดึง
สรุปใครทำกันอะฮะ
หนูดึงผ้าขาดอยู่
โอเคค่ะอ่ะ
นี่ค่ะกลายเป็นลูกกลม
ค่ะ
อ๋อกลมๆอ่ะ
ก็จะเป็น
ๆมันเปียกเลยค่ะ
เสร็จแล้วให้ดูที่ตรงปมเชือกอะค่ะ แล้วก็
หนูทำไม่ถึงได้
จับมุมผ้าฝั่งที่มีปมเชือกขึ้นมา
จับมุมผ้าฝั่งที่มีปมเชือกขึ้นมา
อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
เอามาประกบกัน
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยยังไม่เสร็จ
จะเป็นแบบนี้
อืม
เป็นอย่างนี้ค่ะ
มาฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้มันยากเหมือนกันนะฮะกว่าจะเผาโผล่มาอย่างนี้
อันนี้ที่จริงแล้วเป็นของหนูนะ
เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่าง
อันนี้เป็นของหนูนะที่จริงแล้วอ่ะ
อ๋อ เออหนูทำหรือใครทำนะ ฮะ
มาทำ
มาทำล้วนๆลูก <laughs> มองกล้องไกล อืม อันนี้คือสมุนไพร
เจ็บปวด
ถ่ายเส้นเหรอคะเป็นแปลว่า
เจ็บเจ็บปวด
อ๋อแก้การปวดเมื่อยค่ะอ๋ออ่ะลองชิมดูค่ะมาม่าค่ะ
ตอนนี้นะขาเป็นเหน็บค่ะ
อ่ะ เอาเป็นเหน็บ
หนูเจ็บโอ้ย
นั่ง
<laughs> เจ็บอะไรคะ
เจ็บโอ้ยแสบ
ลองชิมดูค่ะรสชาติเป็นไงคะ
แสบ ใช่ไหม เพราะว่าหนูเอาตะไคร้
กายอย่าชนค่ะ
โอ้ยเจ็บ
อ่า
โอ้ร้อนร้อน
เป็นไงคะ
เจ็บอ่ะ
โอ้โหหายปวดทันทีเลยฮะ
ก็ดีนะ เวอร์
ยัง <laughs> กรึบกรึบแบบเหมือนยาดองไหมฮะรสชาติเป็นไง
รสชาติไม่แย่เหมือนกินน้ำพวกสมุนไพรอะไร
ไม่แย่นะ อ๋อ นี่นะได้ทำลูกประคบได้เดินดูของเก่าอ่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ สนุกมากเลยแล้วก็ได้ความรู้มากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาได้ความรู้ดีๆ แบบพวกเรานะคะ ก็มาได้ที่อาคารเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่
อยู่ในโรงพยาบาลเลยนะคะ
ปราจีนบุรีค่ะ
โอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายกันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย